น้ำกับยามาแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะมนหมิว วันก่อนเนี่ยพวกชาวตลาดอะเล่นผมซะป่วยเลย
น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่หมิวเนี่ยไม่ได้เห็นผู้กำกับเนี่ยออกโรงสืบบ่อนด้วยตัวเองไม่งั้นคงเท่น่าดูเลยนะคะ
เท่กับผีอะสิ โดนพวกตลาดรุมกระทืบแถมลูกน้องตัวเองไล่ยิงซะด้วย
ผู้กำกับครับคือตอนนั้นผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมก็คิดว่าเจ๊จูคือผู้ก่อการร้ายที่จับตัวผู้กำกับไป จริงๆแล้วผมตั้งใจจะช่วยเหลือผู้กำกับนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับถ้าช่วยโดยการเอาปืนไล่ยิงอย่างเงี้ยไม่ต้องช่วยดีกว่านะครับ อ้าวว่าไงสารวัตรจ๋าจะคุยมีเรื่องอะไรคุย
เออคืออย่างนี้ครับผู้กำกับพอดีว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของผมเนี่ยเขาไปสืบข่าวมาจากเหลืองคอไลน์ครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ต้นสังกัดของมันยกเลิกบ่อนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ยกเลิกบ่อนเป็นที่เรียบร้อย
ก็เพราะว่า เจ๊จูมนุษย์ป้ามหาการเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็ต้องหนีสิครับเพราะว่ากลัวโดนถล่มอีก
อ้าว แล้วไม่มีบ่อน แล้วอย่างนี้ยังไงต่อครับ
ก็ยังไงต่ออ่ะก็กลับบ้านไง จบไง
จบ
ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ไม่มีบ่อนไงก็จบไง
ดังคนกล่าวว่าดวงตา คือหน้าต่างของ
เฮ้ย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 เดี๋ยวยังไม่จบ อย่าเพิ่งก่อน เอา end credit ขึ้นไปก่อนบ้าเหรอจะจบได้ไง ค่าตัวยังรับไม่ได้หมดเลยจะมาจบอะไรตอนนี้ผู้กำกับเอาขึ้นไปก่อน ผู้กำกับจะจบได้ไงล่ะครับ
ใช่ครับ
เออเรื่องราวมันต้องมีตั้งเยอะ
จบได้ยังไงครับ
ก็จบไง ก็แยกย้ายกันกลับบ้านไง ก็ผมมันไม่มีบ่อนแล้ว
แล้วตำแหน่งรองผู้กำกับ ที่เคยบอกไว้ล่ะครับจะยกให้ใคร
แล้วใครทำได้เจ๊จูไงเอาเจ๊จู
ตลกอีกแล้ว
เอ้ย
คุณสองคนก็ไม่ได้ถ้าคุณอยากทำอะไรได้คุณก็ไปหาภารกิจที่มันใหญ่กว่านี้ทำจะได้ตำแหน่งรองผู้กำกับ
เดี๋ยวพี่นี่ผู้กำกับครับผมนี่ลงทุนลงแรงไปตั้งเยอะแล้วนะครับ
เออเดี๋ยวนะครับสรุปสรุปว่าเนี่ย
อะไร
ต้องหาคดีใหม่ทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หาคดีใหม่ทำเว้ย ไม่ยากอยู่แล้ว สบาย ดีใหม่
ไอ้นี่นี่
ดี
จะจบเรื่องอยู่แล้วยังจะขึงกูอยู่นั่นน่ะ ผู้กำกับ
หืม
ผู้กำกับก็ทราบนะครับว่าตำแหน่งนี้มันสำคัญกับผมมากแค่ไหนอ่ะผมต้องได้ตำแหน่งรองผู้กำกับเพราะผมจะไปแต่งงานกับพราวไงครับ
เอ้า ก็แต่งไปสิใครไปห้ามไม่ให้แต่งแล้วผมก็รออยู่เนี่ย
ก็ผมอยากแต่งงานกับพราวตอนที่ผมได้ตำแหน่งรองผู้กำกับไงครับ
จ๋า ทำไมคุณจึงอยากเป็นรองผู้กำกับนักเนี่ย คุณนี่เสพติดตำแหน่งรองผู้กำกับจริงๆเลย นี่ อย่าบอกนะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากที่แฟนเก่าของคุณยกเลิกงานแต่งงานแล้วไปได้กับรองผู้กำกับที่เป็นลูกชายของเพื่อนผมอะผมรู้หมดแหละเรื่องที่คุณย้ายมาอยู่ในเมืองนี้แต่ก่อนเนี่ยคุณลงใต้คุณอะสายบูบูล้างผ่านซะด้วย ผมเข้าใจถือกระบองลุยชอบวิ่งสวนทางเถื่อน
ผู้กำกับ คนละเรื่องกันอันนั้นคนแฝก คนละเรื่องกันแล้ว ตลกอีกแล้ว
เออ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 นั่นแหละ ส่วนเรื่องรักสามเศร้าของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะผมรู้แต่ผมไม่พูดส่วนเรื่องไอ้ตำแหน่งรองผู้กำกับเนี่ยมันไม่มีบ่อนแล้วมันก็ทำไม่ได้แล้วคุณก็ไปหาภารกิจอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ทำก็แล้วกัน
แต่พี่มีงานใหม่นะ งานนี้บอกเลยว่าเล่นแบบว่า no profile ไม่เตะตา ไฮเทคกว่าเดิมรับรองเนี่ยไม่มีใครจับอยู่หรอกจ้าแต่ว่าเงินน่ะเท่าเดิม
สงสัยงานนี้จะหินขึ้นมานิดหน่อยละ เห็นทีต้องใช้เจ๊ไฝสืบยาวๆแล้วล่ะ
นี่ สารวัตรจ๋าแล้วผมจะบอกอะไรกับคุณอีกอย่างหนึ่งนะ คุณต้องระวังอีเจ๊ไฝให้ดีๆ อีนางนี่ไม่ธรรมดานะมันไม่เบานะอีนางเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังๆนี่ผมเห็นเนี่ย มันเข้าใกล้น้องพาวมากเกินไป ดูมาให้ดีๆ
รับทราบครับ
ไปได้
ผมนี่แหละเจ๊ไฝ
อะไรไฟๆเหรอ
เออ ผมเป็นไข้เพราะมีไฝครับ
อ๋อไข้ไฝเป็นไข้เพราะมีไฝ ไฝกับไข้ ไม่สัมผัส